ครับผมท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ปลูกปาล์มนะครับ ถามว่าไร่เทพกับไร่เทพสีทองเนี่ยใช้ยังไงก็คือ100 ลิตรต่อ1ซองนะครับในตัวไร่เทพ สีเขียวนะแล้วก็100 ลิตรต่อ1ซองในตัวไร่เทพโกเหมือนกันนะแต่2ตัวนี้จะใช้ในระยะที่ต่างกันถ้าช่วงแรกเราสะสมอาหารมาเนี่ย ปลูกใหม่ๆยังไม่เห็นจั่นเลยนะยังไม่เห็นลูกเลยเนี่ย ใช้สีเขียวยาวเลยครับแล้วเมื่อไหร่ที่เริ่มเห็นจั่นแบบนี้ ให้เปลี่ยนเป็นสีทองยาวเลยเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเราต้องการให้เขาสะสมอาหารได้ดีกว่าแล้วก็ มีความใบเขียวเข้มกว่านะครับแล้วก็พอถึงช่วงที่เขาเริ่มเป็นดอกเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นสีทองหนึ่งทำให้ ตัวพลังงานเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นถูกถ่ายเทมาที่ตาดอกได้ดีขึ้นนะครับตาดอกก็จะกลายเป็นลูกได้ดีขึ้นนี่แบบนี้ก็จะติดดีแบบนี้นะครับ ก็ฉีดทุก10วันหรือ15วันได้เลยนะครับทั้งสีเขียวและสีทองนะแบ่งใช้ให้ถูกนะครับช่วงสะสมอาหารสีเขียวนะครับช่วงดึงผลผลิตทำผลผลิตสีทองนะครับ